โรงอาหารวันนี้มีเมนูเลยเหรอเพื่อน
งั้นเราไปดูกันไหม
โอเค ไปกัน โอ้วันนี้ไข่ตุ๋นกับอะไรครับ
วันนี้ไข่ตุ๋นกับ
กับอะไร
ผัดลูก
อ๋อ
ผัดหมี่
อย่าทำเหมือนเข้าใจแต่ไม่เข้าใจ
โอ้
พูดถึงได้ผัดหมี่
นะเว้ยอย่าทำแบบนั้นด้วย
โอ้
ว้า
ตอนนี้
โอ้ my god
ไข่ตุ๋นอย่างน่ากินเลยน้องเพื่อน
โอ้
น้องเพื่อน โอ้แล้วเพื่อน
อย่าพึ่งพูดด้วย
เอ๊ะไม่ไข่ใบนี้ถึงลอยไข่ใบนี้ถึงจมนะ
เราจะมาทำ
การทดลอง
วิธีการทดลองไข่ลอยไข่จมกัน เริ่ม
มันมีน้ำเกลือเราใส่น้ำเกลือลงไป เพื่อเพิ่มความหนาแน่นของน้ำ เมื่อความหนาแน่นของน้ำมันมากกว่าไข่ มันก็เลยทำให้ไข่อะลอยได้ แต่ถ้าเป็นน้ำเปล่าเนี่ยน้ำอันเนี้ย
มันไม่มีความหนาแน่นมาก
ใช่ มันก็เลยพยุงไข่ไว้ไม่ได้
ไม่ได้
ไข่มันก็เลยทำไมคะ
จม
จมลงไปนะคะ
จม
มันเกี่ยวกับเรื่องของความหนาแน่นของน้ำ แต่ถ้าสมมุติว่าไข่จมไข่ลอยโดยที่เราไม่ใส่เกลือ
เดี๋ยว ทำไมจะถึง
ทำไมไข่ถึงจมถึงลอยอ่ะ
ทำไมนะมันมี ทำไม
บางลูก
พอน้ำหนัก
เพราะว่าไข่อัน
จม
น้ำหนักเหรอครับ
นึง
อ่ะ บางลูกจม บางลูกลอยเพราะอะไร
เพราะว่านี่
น้ำหนัก
เพราะว่าจอดไว้เนี่ย
เพราะว่าอันเนี้ยคือไข่เน่าไข่เสีย
ไข่เสียทำให้มันลอยลง
เออ ใช่ เพราะว่า
ส่วนไข่ปกติก็คือจะทำให้จม
น้ำหนักมันน้อยกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ น้ำหนักมันน้อยกว่าอะไรคะ
ไข่ปกติ
น้อยกว่า น้อยกว่าอะไรที่เราใส่อยู่ในแก้ว
น้ำความ
เออน้ำ
น้ำ
หนาแน่นของน้ำ
หนักมัน
น้ำ
ใช่ น้ำหนักไข่อันเนี้ยมันน้อยกว่าความหนาแน่นของน้ำ มันก็เลยทำให้ไข่อะ
ลอย
ลอยแต่ถ้าไข่มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำปุ๊บไข่มันก็จะ
ลอย
จม
จม
จมเหมือนกับก้อนหินน่ะหนูรู้จักก้อนหินไหมเวลาหนูโยนก้อนหินลงน้ำก้อนหินเป็นไงคะ
ใช่ครับ รู้จัก จม
จม
จม เพราะว่าก้อนหินมันมีความหนาแน่นมากหรือน้อยกว่าน้
มาก
มาก
ำมากกว่าน้ำนั่นแหละใช้หลักการเดียวกันเลยนะคะ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่บอกได้ว่าไข่ที่เสียหรือเน่าแล้วเนี่ยข้างในมันทำไมคะ มันไม่มีน้ำหนักไม่มีมวลอะไร